วันนี้ฝนตกอากาศเย็นจัดค่ะ กลัวหิมะตกใส่ผักต้องรีบมาขึ้นสวน โอ้ยหนาว หนาวมาก ลิ้นก็พันกัน หนาวก็เว้าบ่ออกจ้ะพี่น้อง ฝนตกต้องฟ้าวคุมไว้ก่อนจ้ะ ฝนตกแล้วเป็นน้ำแข็ง ใช้นี่นะคะ ปักลงไปค่ะ เดี๋ยวหิมะจะตกต้องรีบคุมไว้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าหิมะตกผักเราก็จะไม่ได้กินค่ะ ถ้าเราคุมไว้เราได้กินนะคะ อันนี้เป็นผักโฮเรนโซค่ะ โอเค โอ้ย อากาศหนาวมาก ปีใหม่ก็ไม่ได้ขึ้นมาคุมไว้ค่ะ เพิ่งจะได้ขึ้นมา ถ้าเราคุมไว้อย่างเงี้ยเราจะได้กินนะคะทุกคน ถ้าเราไม่คุมเราก็จะไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าถ้าหิมะตกมาทับผักก็จะไม่รอด ตอนนี้ยังไม่ตกเราก็คุมไว้อย่างเงี้ยจะได้กินนะคะ อยู่ในญี่ปุ่นค่ะ อากาศหนาวมาก ปลูกผักก็ลำบากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยหนาวมือแดงหมดค่ะ แดงหมดแล้วจ้ะ ก็สวนก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย ส่วนมากจะคลุมนะคะ คลุมผ้าขาวหมดเลยค่ะ เพราะว่าอากาศหนาว ก็จะไม่ค่อยมีผักอะไรนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศหนาวก็จะประมาณนี้ นู่นเอาน้องฮาจังขึ้นมาด้วยฮาจัง <laughs> ค่ะฮาจังไปเดินเล่นค่ะเขาขึ้นมาด้วย ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนฮาจังเดี๋ยวมาม่าพากลับบ้าน โอเคค่ะ บ๊ายบาย